สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้วันจันทร์ที่ 15 นะคะ เดือนพฤศจิกายน พศ 2564 นะคะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันนะคะ ในห้องเรียนวิทยาศาสตร์ออนไลน์ของนักเรียนชั้นป .5 นะคะ กันอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ยังอยู่กันอยู่ในเรื่องของแรงในชีวิตประจำวันนะคะ เราได้เรียนผ่านมาแล้วก็คือในเรื่องของแรงลัพธ์และการรวมแรงนะคะ ที่มากระทำกับวัตถุ แต่สำหรับวันนี้นะคะ เรามีเรื่องใหม่นะคะ ที่เราต้องเรียนกันนะคะ ก็คือเรื่องของประโยชน์ของแรงเสียดทานนะคะ เดี๋ยวในเรื่องของประโยชน์ของแรงเสียดทานนะคะ จะมีอะไรบ้าง มีประโยชน์ มีข้อเสียอย่างไรนะคะ เดี๋ยวในคลิปวิดีโอที่คุณครูจะส่งให้กับนักเรียนดูนะคะ เดี๋ยวจะชี้แจงรายละเอียดนะคะ ทั้งหมดให้กับนักเรียนแล้วนะคะ นักเรียนตั้งใจดูคลิปวิดีโอนะคะ ดูให้จบนะคะ อย่าเลื่อนผ่านนะคะ และเดี๋ยวนักเรียนจะได้รู้คำตอบนะคะ เดี๋ยวหลังคลิปวิดีโอคุณครูจะมีกิจกรรมการเรียนรู้ให้นักเรียนทำกันอีกเช่นเคยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ กลับมาเจอกันในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โดยคุณครูนิดาอิ่มสมบูรณ์ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของประโยชน์ของแรงลัพธ์และแรงเสียดทาน ก่อนอื่นเลยนะคะ เราไปทบทวนในเรื่องของแรงลัพธ์กันก่อน แรงลัพธ์ก็คือผลรวมของแรงตั้งแต่2แรงขึ้นไป ที่ร่วมกันกระทำต่อวัตถุเดียวกัน แล้วมีผลทำให้วัตถุเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ไปตามผลของแรงลัพธ์ ผลของแรงลัพธ์นะคะ จะเกิดด้วยกัน3กรณี กรณีแรก แรง2แรงขึ้นไป มีทิศทางเดียวกัน มากระทำต่อวัตถุเดียวกัน ค่าของแรงลัพธ์จะเท่ากับผลรวมของแรงทั้งหมด กรณีที่2 แรง2แรงที่มีขนาดไม่เท่ากัน มีทิศทางตรงข้ามกัน มากระทำต่อวัตถุเดียวกัน แรงลัพธ์จะได้จากการหักล้างของแรงทั้งสองบางส่วน โดยแรงลัพธ์จะมีทิศทางเดียวกันกับทิศทางของแรงที่มีมากกว่า กรณีที่3 แรง2แรงที่มีขนาดเท่ากัน มีทิศทางตรงข้ามกัน มากระทำต่อวัตถุเดียวกัน แรงจะหักล้างกันจนหมด และแรงลัพธ์จะมีค่าเป็นศูนย์ วัตถุจะหยุดนิ่ง ไม่มีการเคลื่อนที่ ไปดูแรงเสียดทานนะคะ แรงเสียดทานก็คือ แรงที่เกิดขึ้นระหว่างผิวสัมผัสของวัตถุ2ชนิด โดยเป็นแรงที่ผิวของวัตถุหนึ่ง ต้านการเคลื่อนที่ของผิววัตถุอีกผิวหนึ่ง และมีทิศทางของแรงตรงข้ามกับทิศทางของการเคลื่อนที่ของวัตถุ โดยปัจจัยที่มีผลต่อแรงเสียดทานเราจะแบ่งออกเป็น2ข้อหลักๆด้วยกันนะคะ ข้อแรกก็คือน้ำหนักและแรงกดของวัตถุ โดยแรงกดน้อย แรงเสียดทานน้อย วัตถุเคลื่อนที่ได้เร็ว แรงกดมาก แรงเสียดทานมาก วัตถุเคลื่อนที่ได้ช้า ข้อที่2นะคะ ชนิดของพื้นผิวสัมผัส พื้นผิวเรียบ แรงเสียดทานน้อย วัตถุเคลื่อนที่ได้เร็ว พื้นผิวไม่เรียบ หรือพื้นผิวขรุขระ แรงเสียดทานมาก วัตถุเคลื่อนที่ได้ช้า ต่อไปไปดูนะคะ ในเรื่องของประโยชน์ของแรงลัพธ์ ประโยชน์ของแรงลัพธ์นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการคมนาคมในสมัยก่อน ก็คือจะมีการใช้วัวออกแรงลากเกวียน เป็นในเรื่องของกระถางแขวนนะคะ เขาจะมีการใช้ลวด3เส้น ช่วยยึดกระถางเอาไว้ ทำให้เกิดความสมดุลนะคะ เป็นการใช้แรงร่วมกัน ต่อไปนะคะ จะเป็นในเรื่องของ การสร้างสะพานแขวนนะคะ การใช้สุนัขลากเลื่อน หรือแม้กระทั่งการปั่นจักรยานพ่วง อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์จากแรงลัพธ์ที่เขานำไปใช้นะคะ ต่อไปนะคะ ไปดู ในเรื่องของผลดีนะคะ แล้วก็ผลเสียของแรงเสียดทานกัน เมื่อกี้เนี้ยนะคะ เป็นในเรื่องของประโยชน์ของแรงลัพธ์ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาขึ้นในเรื่องของประโยชน์ของแรงเสียดทาน แต่ก่อนที่เราจะขึ้นในเรื่องของประโยชน์ของแรงเสียดทานเนี่ยนะคะ เราจะไปดูผลดีแล้วก็ผลเสียของแรงเสียดทานกันนะคะ ไปดูผลดีของแรงเสียดทานนะคะ แรงเสียดทานที่เกิดขึ้นนะคะ ระหว่างพื้นรองเท้ากับพื้นถนนขณะที่เราเดินจะทำให้เราไม่มีการลื่นหกล้มนะคะ ซึ่งผลเสียนะคะที่เกิดขึ้นจากการใช้พื้นรองเท้านะคะ แรงเสียดทานจะทำให้พื้นรองเท้าเนี่ยสึกกร่อนได้เมื่อใช้เวลาไปนานๆนะคะ ต่อไปแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นระหว่างมือของเรากับวัตถุที่เราถือทำให้วัตถุไม่ลื่นและหล่นจากมือของเรานะคะ ผลเสียของแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นก็คือเวลาถ้าเราใช้ มือหรือวัตถุในการไปจับหรือถือของเนี่ยนะคะ แรงเสียดทานเนี่ยนะคะ จะไปต้านนะคะ การเคลื่อนที่ของวัตถุทำให้วัตถุบางอย่างเนี่ยที่เราต้องการให้เขามีการเคลื่อนที่เนี่ยเคลื่อนที่ได้ยาก หรือเราถือวัตถุเนี่ยเราจะต้องมีการออกแรงได้มากขึ้น ต่อไปไปดูในเรื่องของแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นระหว่างล้อรถต่างๆกับพื้นผิวถนน ทำให้ล้อรถต่างๆเกาะติดพื้นผิวถนนได้ดีนะคะ ส่วนผลเสียของแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นนะคะ แรงเสียดทานจะทำให้เกิดการสึกกร่อนนะคะ ของดอกยางล้อรถต่างๆ เมื่อใช้เวลานานๆ คราวนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูการใช้ประโยชน์จากแรงเสียดทานกัน การใช้ประโยชน์ของแรงเสียดทานเราจะแบ่งออกเป็นการเพิ่มและการลดของแรงเสียดทานนะคะ ไปดูการลดแรงเสียดทาน การสร้างถนนนะคะ ต้องมีการออกแบบและเลือกใช้วัสดุนะคะ ที่นำมาสร้างถนนให้เหมาะสมนะคะ สังเกตว่าพื้นถนนที่สร้างนะคะ ถ้าเป็นพื้นเรียบนะคะ ถนนเนี่ยนะคะ ที่เป็นพื้นเรียบเนี่ย รถจะวิ่งได้เร็ว แต่ถ้าเกิดถนนที่มีการขรุขระเนี่ยนะคะ รถจะวิ่งได้ช้านะคะ ดังนั้นเขาจึงมีการลดแรงเสียดทาน เพื่อที่จะให้รถเนี่ยวิ่งได้เร็วขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะ ในเรื่องของลดแรงเสียดทานนะคะ อีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือการ ใช้นะคะกับล้อรถเข็นนะคะ การเคลื่อนย้ายวัตถุที่มีขนาดใหญ่นะคะ หรือวัตถุที่มีน้ำหนักมากเนี่ย เราจะต้องมีการใช้รถเข็นในการเคลื่อนย้าย ทีนี้ล้อของรถเข็นเนี่ย ถ้ามีดอกยางหรือว่ามีลวดลายเยอะมากจนเกินไปเนี่ย จะเป็นการเพิ่มแรงเสียดทานทำให้มีการเคลื่อนย้ายได้ยาก ดังนั้นเขาจึงมีการลดแรงเสียดทานนะคะ ในการ ใช้กับล้อรถเข็นทำให้รถเข็นเนี่ยมีการเคลื่อนย้ายได้ง่ายนะคะ ต่อไปนำมาใช้ในเรื่องของ น้ำมันนะคะ น้ำมันหล่อลื่นนะคะ หยอดที่เครื่องจักรและอุปกรณ์ต่างๆเนี่ย จะทำให้เครื่องจักรและอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมีการ ใช้งานได้สะดวกขึ้นนะคะ ไปดูการ เพิ่มแรงเสียดทานกัน การเพิ่มแรงเสียดทานนะคะ ก็จะมีการออกแบบของดอกยางแล้วก็ลวดลายที่ล้อรถต่างๆนะคะ เพื่อให้ล้อรถนะคะ มีการยึดเกาะถนนได้ดีนะคะ ต่อไปเป็นในเรื่องของการออกแบบรองเท้ากีฬานะคะ เป็นการช่วยป้องกันการลื่นล้มหกล้มขณะวิ่งนะคะ การใช้เบรกรถจักรยาน เป็นการชะลอความเร็วนะคะ หรือว่าหยุดการเคลื่อนที่ของล้อรถจักรยานนั่นเอง เมื่อเราเรียนรู้ในเรื่องของประโยชน์ของแรงลัพธ์แล้วก็แรงเสียดทานไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดทบทวนนะคะ ลงในสมุดให้เรียบร้อย แล้วเจอกันใหม่คาบหน้า สวัสดีค่ะ
กิจกรรมการเรียนรู้นะคะของวันนี้คือ ให้นักเรียนนะคะ เขียนโจทย์ที่คุณครูขึ้นให้บนหน้าจอนะคะ ลงไปในสมุดโดยให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่ถูกต้อง และขีดเครื่องหมายผิดหน้าข้อความที่ผิดนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้นักเรียนถ่ายส่งมาให้กับคุณครูนะคะ แล้ว ทำนะคะ นักเรียนมีปัญหาตรงไหนสามารถสอบถามคุณครูได้ตลอดนะคะ หลังจากที่นักเรียนทำเสร็จอย่าลืมนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ่ายส่งมาให้กับคุณครูพร้อมแจ้งชื่อของตัวเองด้วยนะคะ แล้วเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ